เออแม่งขับมาหาว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเลือดแตกไอ้ย่าง
โอ้ยแม่งมาว่ะ มันสู้มันสู้เว้ย
ไกลๆฮะ
มันสู้ต้องเอาอ่ะมัน สู้ต้องเอาอ่ะ
โคตรฮาไอ้สัส
เล่นก่อนเล่นก่อน นัดหนึ่งที่สามให้
อ้าว
เฮียหมด
ตายหมดตายหมด
เหี้ยแล้ว
หมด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 
เออไอ้เหี้ย
โอ้โหเสียงหลงเลยเฮีย
<laughs>
แม่งพ้นเดินไปแป๊บเดียวแม่งเขินมาชนกูมองไม่เห็น
เกือบชนกูเหมือนกัน
ไม่ ไม่แค้นนี่
โอ้น็อกหนึ่ง
ได้เวลาเปลี่ยนปืนแล้ว
กูเนี่ยน็อกไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยไอ้เตอร์ยืนร้องทำอะไรไม่ได้ยืนร้องอยู่นั่นแหละ
ถอยไม่ทัน
ลง ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยยืนร้อง
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ กูจะวิ่งไปยิงโหเล่นกูให้นะ
ยืน
ตายหมด
ยืนร้องนั่นไอ้เหี้ย
ถ้ามี
ขึ้นได้เลยเตอร์ขึ้นได้เลยกูยิงให้กูยิงให้
เตอร์กูมาแล้ว
มันยิงกูมันยิงกูเอาเลยเอาเลย ขวาขวา
อุ้ยอ้าว
อ้าว
เอ้าไอ้เตอร์
ใครยิงหลังกูวะสวย ไม่เป็นไรปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยมึงไปเล่นเลย
สิงอาซองนะฮะ
มึงไปเล่นเลยมึงไปเล่นเลยเดี๋ยวก็ออกละ เฮ้ยไม่เป็นไรเอ้ยช่วยกูช่วยกูช่วยกูมีปืนมีปืนกูจะเล่น
สิงอาซอง ช่วยดิ
อะไรของมึงอ่ะ
กูจะไปยิงคนอื่นไม่กูจะไปยิงคนอื่น
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
มาดิมาดิ
มันมาแล้วเนี่ย มันขึ้นมาแล้วเตอร์
ยังไอ้เหี้ย
เจอกูเพื่อน
โง่อย่างควายพวกมันอะไม่ทันแดกหรอก ล้อมมาเย็ดแม่เดี๋ยวกูจะโดดไปยิงเดี๋ยวนี้ อยู่บ้านนี้วะ
ไปหล่นมาแล้ว
ไม่ใคร เอานัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหลังนู่น
ไวจัด
ยิงเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ยิงเพื่อน
เราคืนเหรอ
ไว กูก็ว่าใครไม่กระโดดวะอะไรกูหันหลังไปดูกูกดก็
ถ้าไม่ยิงกูแม่งล้มไปแล้ว กดยับเลย
กู
ตายละ
ขับเป็นบ้านเลยไอ้เหี้ย
เลยที่ยิงเปียหรือมึงยิง อยู่หลังหิน115
เฮ้ยหลังหินสองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ยติด
ตาย
แต่มึงโดนไอ้สัตว์
ตัวท้ายตัวท้าย
เออกูรู้ละ แม่งกูวิ่งระนาบกับต้นไม้เลย
เฮ้ยขอไฟคอกด้วยวะ อยากเอาไฟหล่นตุ่มมา
เอาเด็ดไฟเลย
ไม่ทันแล้ว
ไอ้นัดมาล้านปีแม่เย็ด
No, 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 no.
โอ้โหแล้วมา
ออกหนึ่ง
ตาย
เขาทำอะไรของเขาวะนะ
นาฬิกายังเดินหมุนไป ไม่หยุด
ไม่เอาเฮียแล้วตังก็ไม่เอา
ทุกเวียนวน พันของคนยุน หมุนเด็กหยุน
ยุนยุนยุน
หยุดหยุด
มันรวมหมุนกับหยุดนะฮะมันหยุน ก็หยุดมันหยุน
อาจจะพอ เคยรักกัน
หยุน ชาร์จมาเต็มเหนียวหยุน
หยุด
ทั้งหมดชีวิต
ต้องเพี้ยนแก้เขินหน่อย
หนึ่งคน
โอ้ แล้วขึ้นเลยขึ้นอย่างดังเลย
No
ยุน
โอ้โหกระสุนหมดเอ้าระเบิด
อ้าว กูโดนเอาไฟเพื่อนอ้าวเฮีย
กูตาย
อะไรของมึงวะไอ้เหี้ยเอ้ย ไฟเพื่ออะไรไฟมึงเนี่ยแหละแล้วมึงก็ไม่ซ้ำเลยเมื่อกี้
No, you gotta grow up. Ain't you sick of being immature? Talking loud 'cause you're insecure.
Oh yes, Daddy.
You always turn it up, turn it up, turn it up. Come on. Why you always gotta show up?